ปลาแต่ละตำบลนะครับ นี่ตำบลสามหงนะครับปลากระสูด ครับตอนนี้จะทางนี้จะเป็นเอ่อปลาปลากดเหลืองนะครับ นะครับ ของตำบลเอ่อศรีสงครามปลากดเหลือง อ๋อเหมือนจริงมากเลยครับตอนนี้ปลากายนะครับ ปลาตองกาย
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยมากเลยครับ นี่ซุ้มบ้านข่านะครับ วิถีไทยบ้าน ครับ สวยงามมาก นี่น่าจะเป็นปลา ปลาในทองหรือเปล่า ครับ ของตำบลหาดแพงนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับช่วงประมาณสามโมง ครับนี่จะเป็นปลาในทองนะครับ นี่จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ของตำบลบ้านเอื้องนะครับผม โอ้สวยงามครับนั่นปลากัดนะครับปลากัด ปลากัดนี่เหมือนจริงมากเลยครับ ปลาลายเสือนะครับสวยงามมากเลย หรือว่าปลาตามองนะครับของตำบลท่าบ่อ นี่น่าจะเป็นปลาสร้อยนะครับปลาสร้อย คนเยอะมากเลยครับ อันนี้เทศบาลตำบลนาคำ สวยงามมากครับประกาศ นี่ปลาตะเพียนทองครับ สุดท้ายครับปลากระสูบ ตำบลนาเดือนะครับ